อุ้ยหมอกน่าจะเยอะเนาะ
ทับ two three four ทับ two three four ทับ three three four
อย่าอย่าออกนอกเลย นี่ครับทางเดินไปลานหินปุ่มนะครับ
ทับ two three four ทับ
ลื่นลื่นนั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 ่น
two three four ทับ two three four ทับ two three four ทับ two three four
ฮัททูทีโฟนั่น เด็กเขาภาษาอังกฤษนะ
ข้างหลังครับข้างหลังเป็นไงข้างหลัง
three four ทับ two three four
ข้างหลังสบายดีไหม
เดี๋ยวโอ้
สบายด
three four ทับ
ย
ี
two three four ทับ two three four ทับ
กลัวลื่นอย่าง เดียวอะ
two three four ทับ
เด็กอินเตอร์เป็นงั้นอะเดือ
ไปไหน
ออมสินไม่ ออมสินไม่รอพ่อเลย
ทางไหน ทับ two three four
ทางไหนที่ที่มันไม่ลื่นน่ะ
ทางนี้ไงไม่ลื่น ทับ two three four
เนี่ยให้ไปถ่ายหินก้อนใหญ่เนี่ย
ออมสินออมสินระวัง อ๋อลุงท้ายไข่หินก้อนใหญ่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันลงไปแล้วมันจะขึ้นไม่ได้ดิ
ทับ two three four
มันลื่นนะ
ให้บอก
อย่าไปเลย
นี่มีหิน
ลื่น
มันไม่มีทางแห้งๆเลยอ่ะ
หิน
บอก
มันไม่แห้งอ่ะฝนมันตกไปเหรอ
เฮ้ยหมอกมาแล้ว
อ๋อแต่นี่น้ำค้างก็พอกินแล้วมั้ง
ทับ two three four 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 ทับ
นี่หัวนี่
นี่อ่าเป็นถ่ายวิดีโอนะอันนี้คือ
เอาเลย
ทำไมไม่เหมือนล่ะดูดูลุงเหนือเห็นป่ะเหมือนกบเลยอ่ะ
ผา อันนี้คือผาหินกบนะครับผาหินกบ
อุ๊บอุ๊บ
เหมือนกบเลยน่ะ
ผาหินกบนะครับ
ปลาหินกบกระโดดอ๊บอ๊บ
อ่านี่คือผาหินกบนะครับ
เอ้ย
เหมือนเลย
อ่ะทับ two three four
น่ะ
นั่น
รูปร่างเหมือนเลย
ทับ two three four
นะ
เหมือนมาก
ทับ two three
ลานหินปุ่มนะครับ อีกสี่สิบเมตรลานหินปุ่มนะครับ
สี่สิบ
เห็นป่ะ
นี่ไงแล้วก็ไปผาชูธงอีกด้านนึง เขาเขียนไว้เหรอ
ก็เดินกลับที่เดิมใช่ไหม
ต้องกลับไปทางนู้นได้เลยนะ
ไปผ่านชูชงแล้วกลับอีก
อันนี้ลานหินปุ่มเนี่ยที่เราเห็นเห็นในลานหินปุ่ม
นี่ครับ เดี๋ยว ให้ดูป้ายกันครับป้าย
คุณนุ่นไปได้มั้ง
วิดีโอครับวิดีโอเสียงยิ้มยับ
ไลฟ์สดเฟซบุ๊กไงมันก็มันขายสดเฟซบุ๊กไปเห็นไหม
เอ๊ นะครับลานหินปุ่มนะครับสวยงาม
ดูสองนิ้วเอาเคียงใต้เปิด
หัวเมฆลอยผ่านหน้า คล้ายๆเลยตอนนั้นไปเที่ยว
นี่ครับมองกล้องดิหันไปไหนเนี่ย
พระวิหารเขาพระวิหารไง
แพนหน่อย อ่า นี่ครับลานหินปุ่มนะครับคนเยอะดีเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นแล้วเขาไม่ขึ้นแล้วเขาพระวิหารน่ะทำได้
ออมสินมองตามกล้องเลย
เออวิวมันที่มองไป
ไม่มองตามกล้องแหม
ที่เราไปถ่าย สวยนะ
คนเยอะนะครับ
มาเที่ยว
เห็นนี่ไง
ลานอะไรนะเขาเรียกลาน
ลานลานหินปุ่ม ลานหา ที่มาเที่ยวกัน
นี่ครับ
เห็น
เออ
ที่ทำงานใกล้ๆยังยังไม่เคยมา
มาอีกไหมลูก อ่าเอา
หยิบหนึ่งชิ้นแล้วก็ส่งให้
นี่ครับมาลานหินปุ่มนะครับสวยงาม
ให้หนึ่ง
นะครับ
หยิบหนึ่งชิ้นแล้วก็ส่งให้
แพนก่อนแพน นี่ครับ
เดินไกลมาก
ไกลๆเหวเลยนะครับสวยงามนะครับ นี่ดู เยี่ยม ออมสิน
เป็นอะไรอันนี้มันอันเก่า
อันนี้มันอันเก่า
ก็หยิบออกมาอีกห้าอัน
นี่นะครับ นี่
ได้ปะ
เห็นเห็นเหวเลยนะครับ ออมสินจะเล่นเดี๋ยวตกไปนะเอา นี่เห็นไหม
คนสุดท้ายคนนั้น
สวยป่ะ
เราจะไปทำผาชูธงแล้ว
เอ อ
ตุย
แผนตามกล้องมา
ชมกลุ่มไปเรื่อยๆ
โอ้ฟ้าเปิดแล้ว
อืม
นี่ไง
อ๋อลูกมีเขี้ยวเหรอ
สวยไหมลูก
โอ้โห กัด
วาย
เอาเขี้ยวในกัด
อยากกินหนมอ่ะ
นี่มาแล้ว
เป็นยักษ์
นี่ครับ ทางขึ้นผาชูธงนะครับ อ่า นี่ครับ ผาชูธงนะครับ สุดยอด นี่ครับ คือวิว โดยรอบนะครับ นี่นะครับ
โหโคตรลึกเลยอ่ะ
จะได้มีโอกาสมาไหมครับวันนี้ วิวสวยงามนะครับ นี่นะครับ เก็บภาพไว้นะครับ ออมสินไม่ได้ขึ้นมา เพราะไม่กล้าเอาขึ้นมานะครับ
ไม่จะกล้าขึ้นล่ะ
สวยครับ
อ่ะเริ่มคนเริ่มขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ
ต้องลงทางนี้อะว่าแกมันจะไม่นี่เท่าไหร่
ดูวิว วิวทะเลหมอกนะครับ สวยงาม
ไป กูต้องใส่ต้องถอดรองเท้าอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวดิรอรอลองพร้อมกันดิ
ไม่ใช่อะแกอันตราย
นี่นะครับ ธงนะครับ ผาชูธงนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ผมไม่ได้มีโอกาสมานะครับตอนนี้
ลงแล้ว
ครับ สวยงาม สวยงาม